ในสมัยพุทธกาล มีเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นของพระพุทธรูปไม้แก่นจันทร์ เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในเดือนเข้าพรรษา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงธรรมโปรดเหล่าเทพทั้งหลาย อันมีท้าวสักกะเทวราชเจ้าเป็นประมุข อดีตพระพุทธมารดาซึ่งสวรรคตไปเกิดเป็น สันดุสิตเทพบุตรณชั้นดุสิต ได้เสด็จลงมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าด้วย ในการนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอภิธรรมโปรดตลอด3 เดือนก็คือ1 พรรษา1 พรรษาของโลกมนุษย์เท่ากับ1 ชั่วโมงของโลกสวรรค์ หลังจากพระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ พระเจ้าปเสนทิโกศลผู้มีความศรัทธา และเคารพรักพระพุทธเจ้ามาก ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าหลายเดือนก็ทรงคิดถึง จึงรับสั่งให้ช่างฝีมือดี ไปหาไม้แก่นจันทร์มาเพื่อแกะเป็นรูปพระพุทธเจ้าให้คล้ายคลึงมากที่สุด สร้างเสร็จสมบูรณ์ดีทุกส่วนแล้ว ได้โปรดให้อัญเชิญพระไม้แก่นจันทร์นี้ไปประดิษฐานยังพระราชมณเฑียรเพื่อกราบไหว้บูชาแทนพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาตลอด3 เดือนบนสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์แล้ว ก็ได้ทรงออกพรรษาเสด็จลงยังโลกมนุษย์ ทางบันไดแก้วพร้อมด้วยเหล่าเทวดา ได้มีท้าวสักกะมหาราชตามเสด็จทางบันไดทองด้านขวา พร้อมด้วยท้าวสหบดีพรหมและหมู่พรหมทั้งหลาย ท้าวโกสีอมรินทิราชเจ้า อุ้มบาตรศิลาตามเสด็จ พร้อมด้วยสันดุสิตเทพบุตรตามเสด็จลงมาทางบันไดเงินด้านซ้าย ท่ามกลางเทพยดาที่มีเสียงพิณทิพย์ไพเราะ พร้อมด้วยเสียงขับร้องของปัญจสิขเทพบุตร เสด็จลงณเมืองสังกสะแคว้นภัคคะอยู่ที่อุตรประเทศตามที่พระเจ้าอโศกมหาราชบันทึกเอาไว้ เป็นหลักฐานจนถึงปัจจุบันได้เรียกว่าเทโวโรหณะ พระเจ้าปเสนทิโกศลพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และมหาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จพระพุทธองค์ ได้เห็นพระพุทธองค์ลีลาลงจากสวรรค์ท่ามกลางหมู่พรหมและเทพยดา งามจับตาเป็นยิ่งนัก ก็เปล่งเสียงสาธุการด้วยความปิติปราโมทย์ พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระภิกษุสงฆ์และพระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมด้วยมหาชนทั่วไป แล้วได้ทรงทำปาฏิหาริย์เปิดโลก ทรงบันดาลให้พรหมเทวดา มนุษย์ และสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน มองเห็นกันโดยไม่มีอะไรปิดบัง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ได้รีบเสด็จไปทูลอัญเชิญ พระพุทธเจ้าเสด็จไปเสวยพระกายาหาร ณ พระราชมณเฑียร พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ก็มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น พระพุทธรูปไม้แก่นจันทน์ที่ประดิษฐานอยู่ที่พระแท่น ก็ลุกจากที่ประทับลงมาถวายความเคารพพระพุทธเจ้า เหมือนกับมีจิตวิญญาณ พระพุทธองค์ก็ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นแล้วปรามตรัสว่า เอวัง นิสิทธมัทะ ท่านจงประทับอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อสิ้นกระแสพระพุทธดำรัส พระพุทธรูปไม้แก่นจันทน์ก็ขึ้นไปประทับยังพระแท่นตามเดิม พระเจ้าปเสนทิโกศลทอดพระเนตรเห็นด้วยความมหัศจรรย์เช่นนั้น ก็ทรงโสมนัสยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงรีบถวายพระกายาหารแด่พระพุทธองค์ และพระภิกษุสงฆ์ที่ตามเสด็จ